สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Two Wheel Base ช่องของคนรักมอเตอร์ไซค์ตัวจริง ที่เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกรีวิวจริงขี่จริง และบอกรายละเอียดแบบครบทุกมุมวันนี้เรามีรถสไตล์ supermoto ระดับพรีเมียมจากอิตาลี ที่บอกเลยว่าเห็นครั้งแรกก็รู้เลยว่าไม่ธรรมดา กับ Ducati Hypermotard เก้าร้อยห้าสิบ หนึ่งในรถที่ขี่สนุกที่สุดในคลาสเดียวกัน และเป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อความมันล้วนๆทั้งในเมืองและบนถนนคดเคี้ยว ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ขี่แล้วหัวใจเต้นแรงทุกครั้งที่บิดคันเร่ง คลิปนี้ห้ามพลาดครับ Ducati Hypermotard เก้าร้อยห้าสิบ เป็นรถในตระกูล Hypermotard ที่สืบทอด ดี เอ็น เอ ความดิบและความซ่าแบบ supermoto จากสนามแข่ง ผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ของดูกาติตัวรถถูกออกแบบใหม่หมดตั้งแต่เฟรม แฟริงไปจนถึงตำแหน่งการขี่เพื่อให้เบาลงคล่องตัวมากขึ้น และตอบสนองได้ไวกว่าเดิมเครื่องยนต์เป็นแบบ L-twin สองสูบขนาด เก้าร้อยสามสิบเจ็ด ซีซี Testastretta สิบเอ็ด องศา ให้พละกำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้าที่รอบเครื่องประมาณ เก้าพัน รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดประมาณ เก้าสิบหก นิวตันเมตรที่ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีตัวเลขอาจดูไม่แรงเท่าซูเปอร์ไบค์ พัน ซีซี แต่จุดเด่นของรุ่นนี้คือแรงบิดที่มาเร็ว และการตอบสนองคันเร่งที่จัดจ้านมาก ดีไซน์ของ Hypermotard เก้าร้อยห้าสิบ โดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดทรงเรียวเล็กสไตล์โมโตครอสไฟเลี้ยวแบบเลดและไฟท้ายทรงเรียวที่ติดตั้งสูง พร้อมบังโคลนหน้าแบบยกสูงและท้ายสั้นแบบสปอร์ตเบาะแบบแบนยาวทำให้สามารถขยับตัวไปหน้าหลังได้ง่ายเวลาขี่แบบ active ตัวรถมีน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลกรัม แบบไม่รวมของเหลว ซึ่งถือว่าเบามากสำหรับรถเครื่องเกือบพันซีซีทำให้ควบคุมง่ายพลิกโค้งได้ไวและเหมาะกับการขี่ในเมืองที่ต้องเลี้ยวซ้ายขวาบ่อยๆ เฟรมเป็นแบบ trellis frame สไตล์เอกลักษณ์ของดูคาติที่ให้ความแข็งแรงและน้ำหนักเบา ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นโช้คหัวกลับขนาด สี่สิบห้า มิลลิเมตร ปรับได้เต็มระบบส่วนด้านหลังเป็นโมโนโช้คที่สามารถปรับตั้งค่าได้เช่นกัน ระบบเบรกใช้คาลิปเปอร์ Brembo แบบ radial mount จับคู่กับดิสคู่ด้านหน้าขนาดใหญ่ให้แรงเบรกที่มั่นใจและคมมากเหมาะกับการขี่แบบดุดัน ในเรื่องของเทคโนโลยีดูคาติใส่มาให้เต็มที่หน้าจอเป็นแบบ ที เอฟ ที สีขนาด สี่จุดสาม นิ้วแสดงผลครบถ้วนทั้งรอบเครื่องความเร็วโหมดการขี่และระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ตัวรถมาพร้อม Riding Mode สาม โหมดได้แก่ Sport Touring และ Urban ซึ่งแต่ละโหมดจะปรับการตอบสนองคันเร่ง ระดับ Traction Control และ เอ บี เอส ให้เหมาะกับสไตล์การขี่นอกจากนี้ยังมี Ducati Traction Control Ducati Wheelie Control Bosch Cornering เอ บี เอส และระบบ Quick Shifter แบบขึ้นลงในบางเวอร์ชันทำให้การขี่ทั้งในเมืองและออกทริปสนุกและปลอดภัยมากขึ้น ความรู้สึกตอนขี่ Ducati Hypermotard เก้าร้อยห้าสิบ บอกเลยว่ามันคือความสนุกแบบดิบๆ ท่านั่งจะสูงและตรงแฮนด์กว้างทำให้ควบคุมรถได้ง่ายมากมุมเลี้ยวแคบทำให้รถพลิกเข้าโค้งได้ไวการเร่งจากกรอบต่ำถึงกลางทำได้ดีมาก แรงบิดมาไวบิดคันเร่งนิดเดียวหน้าก็มีอาการลอยให้รู้สึกแล้ว เสียงเครื่อง L-twin พร้อมท่อไอเสียคู่ใต้เบาะให้เสียงที่เร้าใจมาก ใครที่ชอบเสียงเครื่องแน่นแน่นสไตล์อิตาเลียนต้องหลงรักแน่นอน ในประเทศไทย Ducati Hypermotard เก้าร้อยห้าสิบ มีราคาจำหน่ายโดยประมาณเริ่มต้นที่ประมาณ ห้า เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเช่นรุ่นมาตรฐานและรุ่น เอส พี ที่จะได้ช่วงล่างและอุปกรณ์พิเศษมากขึ้น ราคาของรุ่น เอส พี จะขยับขึ้นไปอีกระดับหนึ่งอาจแตะระดับประมาณ หก เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ บาททั้งนี้ราคาจริงอาจแตกต่างกันตามโปรโมชั่นของตัวแทนจำหน่าย Ducati Thailand ในช่วงเวลานั้นๆ แนะนำให้สอบถามศูนย์ใกล้บ้านเพื่อข้อมูลล่าสุด ถ้าเปรียบเทียบกับรถในคลาสใกล้เคียง Hypermotard เก้าร้อยห้าสิบ จะโดดเด่นในเรื่องของคาแรคเตอร์เครื่องยนต์และความสนุกในการขี่ มากกว่าความแรงปลายแบบซูเปอร์ไบค์มันไม่ใช่รถที่เกิดมาเพื่อทำความเร็วสูงสุดในทางตรงยาวๆ แต่เป็นรถที่เกิดมาเพื่อเล่นโค้ง ยกหน้าสไลด์ท้ายเบาๆ และสร้างรอยยิ้มทุกครั้งที่คุณบิดคันเร่ง ข้อดีของ Ducati Hypermotard เก้าร้อยห้าสิบ คือดีไซน์โดดเด่นไม่เหมือนใครสมรรถนะเครื่องยนต์แรงบิดดีมาก ช่วงล่างและเบรกคุณภาพสูงเทคโนโลยีจัดเต็มน้ำหนักเบาขี่สนุกสุดๆ ส่วนข้อสังเกตอาจจะเป็นเรื่องความสูงเบาะที่ค่อนข้างสูง สำหรับผู้ขี่ที่ตัวไม่สูงมากอาจต้องลองนั่งก่อนตัดสินใจ และอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอาจไม่ประหยัดเท่ารถเน้นใช้งานทั่วไป รวมถึงค่าบำรุงรักษาที่เป็นสไตล์รถยุโรป โดยรวมแล้ว Ducati Hypermotard เก้าร้อยห้าสิบ คือรถที่เหมาะกับคนที่ต้องการความแตกต่าง ต้องการรถที่ขี่แล้วรู้สึกมีชีวิตชีวา ไม่ซ้ำใครและพร้อมจะจ่ายเพื่อแลกกับประสบการณ์การขี่ระดับพรีเมียมจากแบรนด์อิตาลี ถ้าคุณเป็นสายสปอร์ตที่ชอบความคล่องตัวแบบ Supermoto แต่ยังอยากได้ความแรงระดับเกือบพันซีซี รุ่นนี้ตอบโจทย์มาก สำหรับใครที่สนใจแนะนำให้ลองไปทดลองขี่ที่โชว์รูมดูคาติใกล้บ้านแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมหลายคนถึงบอกว่า Hypermotard เก้าร้อยห้าสิบ คือหนึ่งในรถที่ขี่สนุกที่สุดของค่ายนี้ วันนี้ถ้าชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Two Wheel Base แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ